รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
Amarin Tiwi.
จะรีบไปไหนอะ
ไปส.ป.ก.พี่ไปเปลี่ยนส.ป.ก. 4-01 ให้เป็นโฉนดเพื่อการเกษตรนะครับ
โอ้ยไม่ต้องไปถึงส.ป.ก.ก็ได้ ยื่นออนไลน์ก็ได้นะ
จริงเหรอพี่ แล้วผมต้องทำไงครับ
ก่อนอื่นเลยเข้าไปที่เว็บไซต์ของส.ป.ก.แล้วเลือกเปลี่ยนหนังสืออนุญาตให้เข้าทำประโยชน์ในเขตปฏิรูปที่ดินหรือส.ป.ก. 4-01 เป็นโฉนดเพื่อการเกษตร แล้วกรอกข้อมูลเข้าสู่ระบบ แล้วเลือกคำร้องแสดงความประสงค์ขอออกโฉนดเพื่อการเกษตร หลังจากบันทึกคำร้องแล้วก็กดยื่นคำร้องไปเลย ก็จะสามารถเป็นหนังสืออนุญาตให้เข้าทำประโยชน์ในเขตปฏิรูปที่ดิน หรือส.ป.ก. 4-01 เป็นโฉนดเพื่อการเกษตร
สามารถยื่นความประสงค์ขอออกโฉนดเพื่อการเกษตรของส.ป.ก.ในพื้นที่จังหวัดใกล้บ้านท่านได้เลยครับ อย่าลืมมายื่นคำขอกันเยอะๆนะครับ
อย่าลืมมายื่นคำขอกันเยอะๆนะครับ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการปักหมุดจุดเกษตรค่ะ ปุ๊กสมาพรชูกิจและทีมงานอาทิตย์ครีเอชั่นทุกคนมาแล้วค่ะ เจอกันเวลาดีแบบนี้นะคะ 15:20 น.โดยประมาณทุกๆวันอังคารค่ะ และแน่นอนหลากหลายเรื่องราวรอคุณผู้ชมอยู่ในรายการค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเกษตร เทคโนโลยี นวัตกรรม วิถีชีวิตความเป็นอยู่ หรือว่าวัฒนธรรมต่างๆนะคะ และที่สำคัญพลาดไม่ได้เลย นั่นก็คือเรื่องราวของโครงการดีๆ นโยบายสำคัญจากภาครัฐ ติดตามได้ในรายการปักหมุดจุดเกษตรค่ะ วันนี้นะคะช่วงแรกพาไปอัปเดตประเด็นข่าวสารที่น่าสนใจกันก่อน ติดตามได้ในช่วงของรอบรู้ To Thailand ค่ะ เมื่อวันที่ 29 เมษายน 2568 ที่ผ่านมา ศาสตราจารย์ดร.นฤมล ภิญโญสินวัฒน์ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์พร้อมคณะ ลงพื้นที่แปลงใหญ่ลิ้นจี่ ณ สวนลิ้นจี่อุทัยรัศมี ตำบลขามเฒ่า อำเภอเมืองจังหวัดนครพนม พร้อมกันนี้ได้มอบนโยบายและรับฟังปัญหาของเกษตรกรอย่างใกล้ชิดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ยังคงเล็งเห็นถึงความสำคัญของผลไม้ไทย ซึ่งสามารถส่งออกเพื่อสร้างรายได้เป็นอันดับต้นๆของประเทศ
วันนี้เราก็มาเยี่ยมให้กำลังใจกับพี่น้องเกษตรกรกลุ่มแปลงใหญ่ผู้ปลูกลิ้นจี่เป็นพันธุ์พิเศษที่ได้ GI นะคะพันธุ์นครพนม1ของจังหวัดนครพนมเป็นสินค้ามีชื่อ แล้วก็ผลไม้จากนครพนมเนี่ยส่งออกไปต่างประเทศเยอะมากนะคะในประเทศเองเนี่ยก็มีการบริโภคเยอะแต่เราก็อยากให้มีการสนับสนุนเพิ่มเติมในพื้นที่ค่ะ
ภายในงานนายเศรษฐกิจกระจ่างวงเลขาธิการสำนักงานการปฏิรูปที่ดินเพื่อเกษตรกรรมหรือส.ป.ก.พร้อมด้วยนายวัฒนามังทิสารรองเลขาธิการส.ป.ก.
ได้เดินทางเข้าร่วมกิจกรรม มอบโฉนดเพื่อการเกษตรจำนวน 100 ฉบับ ให้แก่เกษตรกรผู้ถือครองพื้นที่ในเขตปฏิรูปที่ดิน ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของนโยบายที่มุ่งส่งเสริมความมั่นคง ในสิทธิการถือครองที่ดินของเกษตรกรทั่วประเทศโฉนดเพื่อการเกษตรที่มอบให้ในครั้งนี้ เป็นเอกสารสิทธิ์ที่ออกโดยสปก.ซึ่งสามารถนำไปใช้เป็นหลักประกันในการเข้าถึงแหล่งเงินทุนจากสถาบันการเงิน หรือหน่วยงานภาครัฐที่เกี่ยวข้อง อันจะช่วยส่งเสริมให้เกษตรกรสามารถพัฒนาศักยภาพในการผลิตและการประกอบอาชีพเกษตรกรรมได้อย่างยั่งยืน นอกจากนี้ยังเป็นการลดความเหลื่อมล้ำในสังคม โดยเฉพาะในกลุ่มเกษตรกรรายย่อยที่ขาดโอกาสในการเข้าถึงทรัพยากรด้านที่ดิน การดำเนินงานดังกล่าว เป็นส่วนหนึ่งของนโยบายสำคัญของสำนักงานการปฏิรูปที่ดินเพื่อเกษตรกรรม ที่มุ่งยกระดับคุณภาพชีวิตของเกษตรกรทั่วประเทศ ผ่านการจัดการที่ดินอย่างเป็นระบบและมีประสิทธิภาพ โดยคำนึงถึงการใช้ที่ดินอย่างเกิดประโยชน์สูงสุด ทั้งในด้านการผลิต การพัฒนาเศรษฐกิจระดับครัวเรือน และการสร้างความเข้มแข็งให้แก่ชุมชนในระยะยาว พื้นที่สวนลิ้นจี่อุทัยรัศมี มีการปลูกลิ้นจี่ชื่อพันธุ์ ลิ้นจี่นครพนม1หรือนพ.1เป็นสายพันธุ์ที่มีลักษณะโดดเด่น มีรสออกหวานอมเปรี้ยวเล็กน้อย ผลลูกใหญ่ เนื้อแห้ง ไม่เละ กินแล้วจะได้รสสัมผัสที่กรอบและหวาน เป็นพันธุ์ที่ให้ผลผลิตประมาณ 65-180 กิโลกรัมต่อต้น สามารถเก็บเกี่ยวได้ในช่วงเดือนเมษายน ถึงพฤษภาคมของทุกปี การส่งออกจำหน่ายยังให้ราคาดี และไม่มีปัญหาด้านการตลาด ซึ่งลิ้นจี่นพ.1เป็นผลไม้ที่ได้รับการรับรองมาตรฐาน GI ที่มีชื่อเสียงของจังหวัดนครพนม ด้านกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ได้เข้าร่วมส่งเสริมการพัฒนาการเกษตร และแก้ไขปัญหาให้กับเกษตรกรแปลงใหญ่ และพี่น้องเกษตรกรในพื้นที่จังหวัดนครพนม พร้อมให้กำลังใจชาวสวนลิ้นจี่ในพื้นที่
นะคะก็เป็นลิ้นจี่ที่อร่อยจริงๆขอยืนยันนะคะขอเชิญชวนพี่น้องมาช่วยกันสนับสนุนซื้อลิ้นจี่ไม่ใช่เฉพาะแปลงนี้เนาะ
ค่ะ
ของ
ของตำบลคำเท่าเลยค่ะ
นครพนมมีอีกหลายแปลงด้วยกันของตำบลขามเท่านะคะพันธุ์นพ .1 อร่อยจริงๆยืนยันโดยกระทรวงเกษตรค่ะ
ข้อหนึ่งค่ะ
นายเศรษฐเกียรติ กระจ่างวงศ์ เลขาธิการสำนักงานการปฏิรูปที่ดินเพื่อเกษตรกรรม มอบหมายให้นายสุรชัย ยุทธชนะ รองเลขาธิการสำนักงานการปฏิรูปที่ดินเพื่อเกษตรกรรม เป็นผู้แทนในการแถลงข่าวร่วมกับการยางแห่งประเทศไทย จัดงานคิกออฟการมอบโฉนดต้นไม้และโฉนดต้นยางพารา โดยมีเป้าหมายเพื่อยกระดับความมั่นคงในการถือครองที่ดินของเกษตรกร เป็นการเปิดประตูให้ต้นไม้และต้นยางพารา กลายเป็นทรัพย์สินที่ใช้การได้ทั้งในฐานะหลักทรัพย์เพื่อขอสินเชื่อ หรือทรัพย์ที่มีมูลค่าในระบบเศรษฐกิจไทย และเป็นนวัตกรรมที่ช่วยส่งเสริมการใช้ทรัพยากรธรรมชาติอย่างยั่งยืน สำนักงานการปฏิรูปที่ดินเพื่อเกษตรกรรม หรือส.ป.ก.ขับเคลื่อนนโยบายโฉนดต้นไม้มาอย่างต่อเนื่อง พร้อมออกหลักเกณฑ์ เงื่อนไข ขั้นตอน และรูปแบบโฉนดต้นไม้ในเขตปฏิรูปที่ดิน เพื่อส่งเสริมการทำเกษตรยั่งยืนที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม และยกระดับมูลค่าที่ดิน และสินทรัพย์ในพื้นที่ส.ป.ก.เพิ่มช่องทางการสร้างรายได้ให้แก่เกษตรกรจากการปลูกไม้มีค่าในอนาคต อาทิ การซื้อขายคาร์บอนเครดิต การค้าเนื้อไม้ทั้งในและต่างประเทศ และเป็นแหล่งเรียนรู้ส่งเสริมการท่องเที่ยวในเขตปฏิรูปที่ดิน
ครับก็ขอฝากไปยังพี่น้องเกษตรกรที่รับการจัดที่ดินจากส.ป.ก.ไปแล้วนะครับที่ท่านได้รับหนังสืออนุญาตให้เข้าทำประโยชน์ในเขตปฏิรูปที่ดินนะครับหรือส.ป.ก. 4-01 หรือโฉนดเพื่อการเกษตรนะครับ นอกจากเอกสารสิทธิ์เหล่านี้แล้วนะครับพี่น้องเกษตรกรก็ ที่มีต้นไม้อยู่58ชนิดนะครับตามที่เราได้ประกาศไปก็สามารถมาขอขึ้นนะครับขอออกโฉนดต้นไม้เป็นเอกสารสิทธิ์นะครับรับรองสิทธิ์นะครับเป็นเอกสารสิทธิ์หนึ่งโดยท่านมายื่นคำขอได้ที่ส.ป.ก.จังหวัด ที่ที่ดินนั้นตั้งอยู่นะครับไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับในการออกหนังสือรับรองนะครับโฉนดต้นไม้
อัปเดตประเด็นข่าวสารที่น่าสนใจไปแล้วนะคะคุณผู้ชมแต่ว่าเรื่องราวดีๆในรายการไม่ได้หมดเพียงแค่นี้นะคะพักกันสักครู่ช่วงหน้ากลับมาติดตามมหาชนช็อตเด็ดด้วยกันค่ะ
เฮ้ย
จะรีบไปไหนอะ
ไปส.ป.ก.พี่ไปเปลี่ยนส.ป.ก. 4-01 ให้เป็นโฉนดเพื่อการเกษตรนะครับ
โอ้ยไม่ต้องไปถึงส.ป.ก.ก็ได้ยื่นออนไลน์ก็ได้นะ
จริงเหรอพี่ แล้วผมต้องทำไงครับ
ก่อนอื่นเลยเข้าไปที่เว็บไซต์ของส.ป.ก.แล้วเลือกเปลี่ยนหนังสืออนุญาตให้เข้าทำประโยชน์ในเขตปฏิรูปที่ดินหรือส.ป.ก. 4-01 เป็นโฉนดเพื่อการเกษตรแล้วกรอกข้อมูลเข้าสู่ระบบ แล้วเลือกคำร้องแสดงความประสงค์ขอออกโฉนดเพื่อการเกษตรหลังจากบันทึกคำร้องแล้วก็กดยื่นคำร้องไปเลยก็จะสามารถเป็นหนังสืออนุญาตให้เข้าทำประโยชน์ในเขตปฏิรูปที่ดินหรือส.ป.ก. 4-01 เป็นโฉนดเพื่อการเกษตร
สามารถยื่นความประสงค์ขอออกโฉนดเพื่อการเกษตรของส.ป.ก.ในพื้นที่จังหวัดใกล้บ้านท่านได้เลยครับ อย่าลืมมายื่นคำขอกันเยอะๆนะครับ
อย่าลืมมายื่นคำขอกันเยอะๆนะครับ
กาหยูเป็นศัพท์พื้นเมืองของจังหวัดระนองค่ะ ที่แถวพัทลุงแถวอะไรนี่เขาจะเรียกยาล่วง เล็ดล่อหัวครกของเราเคยเรียกกาหยูจ้ะ
เหมือนกับเป็นการถนอมอาหารอย่างหนึ่งเหมือนสมัยก่อนคนไม่มีเตาอบใช่ไหมอ่ะเขาก็ใช้วิธีการตากแดดแล้วก็เอามาคั่วแล้วทำให้รสชาติมันหวานที่จริงอ่ะกระยูที่นี่พิเศษมีเพื่อนคนหนึ่งเคยเอาไปปลูกเอากระยูที่เนี่ยไปปลูกที่ จังหวัดอื่นแล้วมาต่อว่าป้าว่าทำไมมันไม่หอมหวานเหมือนกระยูป้าก็เลยบอกเขาว่าต้องขุดดินกับหอบอากาศไปด้วย
คือรสชาติในตัวของมันเองมันจะออกหวานออกมันนะคะด้วยสภาพภูมิอากาศภูมิประเทศของเกาะพะยามที่ห้อมล้อมด้วยน้ำทะเลรสชาติมะม่วงหิมพานต์ที่นี่ถึงรสชาติหวานมันทำให้มีชื่อเสียงในการว่ามาเที่ยวเกาะพะยามต้องมาซื้อเม็ดกายูที่เกาะพะยามนะลูกค้าเขาก็ดูตาสัญลักษณ์คิวแล้วเขาก็เนี่ยเรามีมาตรฐานมีการบำรุงรักษาอะไรอย่างเงี้ยแล้วทีนี้ทำให้สินค้าเราออกดีมากค่ะถ้าไม่มีกระทรวงเกษตรเราก็ยังมาไม่ถึงจุดนี้ค่ะ
ขอบคุณนะที่รัก
เฮ้ย
จะรีบไปไหนอะ
ไปสปก.พี่ ไปเปลี่ยนสปก.4-01 ให้เป็นโฉนดเพื่อการเกษตรนะครับ
โหยไม่ต้องไปถึงสปก.ก็ได้ ยื่นออนไลน์ก็ได้นะ
จริงเหรอพี่ แล้วผมต้องทำไงครับ
ก่อนอื่นเลยเข้าไปที่เว็บไซต์ของสปก.และเลือกเปลี่ยนหนังสืออนุญาตให้เข้าทำประโยชน์ในเขตปฏิรูปที่ดินหรือสปก. 4-01 เป็นโฉนดเพื่อการเกษตร แล้วกรอกข้อมูลเข้าสู่ระบบ แล้วเลือกคำร้องแสดงความประสงค์ขอออกโฉนดเพื่อการเกษตร หลังจากบันทึกคำร้องแล้วก็กดยื่นคำร้องไปเลย ก็จะสามารถเปลี่ยนหนังสืออนุญาตให้เข้าทำประโยชน์ในเขตปฏิรูปที่ดิน หรือสปก. 4-01 เป็นโฉนดเพื่อการเกษตร
สามารถยื่นความประสงค์ขอออกโฉนดเพื่อการเกษตรของสปก.ในพื้นที่จังหวัดใกล้บ้านท่านได้เลยครับ อย่าลืมมายื่นคำขอกันเยอะๆนะครับ
อย่าลืมมายื่นคำขอกันเยอะๆนะครับ
กลับมาในช่วงที่ 2 แล้วปักหมุดจุดเกษตรนะคะ ช่วงเวลาที่คุณผู้ชมของเราหลายหลายคนรอคอยเลย เพราะว่าช่วงนี้เนี่ยมักจะเป็นตัวอย่างของการสร้างงานสร้างอาชีพให้กับหลายๆคนได้เป็นกำลังใจได้ด้วย แล้วก็มีทั้งความรู้รออยู่ด้วยค่ะ วันนี้มหาชนช็อตเด็ดจะมีเรื่องอะไรมาฝากนั้น ตามทีมงานของเราไปเลยค่ะ เกษตรกรรมอยู่คู่กับคนไทยมาช้านาน เมืองไทยเป็นพื้นที่ที่เหมาะกับการอยู่อาศัยร่วมกับธรรมชาติอย่างเกิดประโยชน์สูงสุด และเกษตรกรยังถือเป็นหัวใจสำคัญที่ช่วยสร้างผลผลิตให้กับคนไทย สำนักงานการปฏิรูปที่ดินเพื่อเกษตรกรรมหรือส.ป.ก.มีบทบาทสำคัญต่อความสำเร็จของภาคการเกษตรในประเทศไทย โดยทำหน้าที่จัดสรรที่ดินให้แก่เกษตรกรที่ไม่มีที่ดินทำกิน เพื่อให้พวกเขามีโอกาสสร้างรายได้ เลี้ยงดูตนเองและครอบครัวอย่างมั่นคง
ประนอมกองชิดนะคะ ประธานกลุ่มวิสาหกิจชุมชนบ้านหนองปงเพื่อการเกษตรค่ะ กลุ่มวิสาหกิจชุมชนเนี่ยจะตั้งอยู่พื้นที่หมู่ที่ 5 ตำบลหนองปรงอำเภอเขาย้อยนะคะ เป็นเขตพื้นที่สปก.จำนวน 1,200 ไร่นะคะ พื้นที่ทั้งหมดประกอบการปลูกพืช ไม่มีการเลี้ยงสัตว์ เนื่องจากว่าประสบปัญหาเรื่องแหล่งน้ำ หลังจากนั้นสปก.ก็เข้ามาส่งเสริมการขุดเจาะแหล่งน้ำ แต่น้ำก็ไม่เพียงพอเหมาะสำหรับการปลูกข้าวนะคะ ทางสมาชิกของสปก.เนี่ยก็เลยมีการรวมตัวกันประชุมเพื่อหาพืชที่เหมาะสมกับสภาพดิน เป็นพืชที่ใช้น้ำน้อย ก็เลยรวมตัวกันไปที่สปก.และสำนักงานเกษตรก็ได้คำตอบคือเราจะต้องหาถั่วลิสงมาปลูกเพื่อเหมาะสมกับลักษณะดิน หลังจากที่เราเริ่มผลิตปลูกถั่วแล้ว เราก็มีการจัดตั้งกลุ่มวิสาหกิจชุมชนขึ้นในปี 2563 และมีการแปรรูปตลอดจนสปก.ได้มีการสนับสนุนด้านกิ่งพันธุ์ เช่น กิ่งมะม่วง สะเดา ยางนา ขนุน ซึ่งสมาชิกของกลุ่มวิสาหกิจชุมชนบ้านหนองปงเพื่อการเกษตร ก็ได้นำไปปลูกในพื้นที่สปก.ปัจจุบันมีสมาชิกทั้งหมด 97 หลังคาเรือนแล้วค่ะ ในพื้นที่สปก.ค่ะ โดยหน่วยงานสปก.จัดฝึกอบรมอย่างต่อเนื่องนะคะ มีการติดตามประเมินผล และเราก็ไปร่วมฝึกในสถานที่ของโครงการรัฐบาลที่จัดการฝึกอบรม เราก็เข้าไปร่วมกับเขาค่ะ ปัจจุบันนะคะ สินค้าแปรรูปของเราที่ใหญ่ที่สุดก็คือถั่วคั่วทรายแล้วก็กล้วย เพราะกล้วยเนี่ยก็เป็นพืชที่ใช้น้ำน้อย และแปลงของสปก.ซึ่งเราได้รับโฉนดมามีการปลูกพืช3ระดับ คือไม้ยืนต้น ไม้เศรษฐกิจ แล้วก็พืชอายุสั้น เป็นแหล่งรายได้ของเรา จึงทำให้คนในชุมชนเนี่ยสามารถจัดกลุ่มออมทรัพย์ในชุมชน โดยเฉพาะกลุ่มสมาชิกสปก.กลุ่มวิสาหกิจของเราอะค่ะ ก็จะมีแหล่ง เงินทุนของชุมชน สามารถพึ่งพาตนเองได้
ในยุคปัจจุบัน การสนับสนุนเฉพาะพื้นที่ทำกินเพียงอย่างเดียวอาจไม่เพียงพอ กลุ่มวิสาหกิจชุมชนที่มีการแปรรูปหรือสร้างผลิตภัณฑ์จำเป็นต้องมีช่องทางการจัดจำหน่ายทั้งภายในและภายนอกชุมชน ดังนั้น การอบรมด้านการตลาดออนไลน์ จึงเป็นอีกหนึ่งสิ่งที่สปก.ให้ความสำคัญ เพื่อส่งเสริมการจำหน่ายสินค้าในยุคที่เทคโนโลยีเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว ซึ่งการปรับตัวจึงเป็นสิ่งจำเป็นต่อการสร้างรายได้อย่างยั่งยืน
ทางสปก.นะคะได้มีการส่งเสริมด้านการอบรม ด้านการขายออนไลน์ ด้านการเพิ่มมูลค่าแก่สิ่งของคือด้านแพคเกจจิ้งที่เข้ามาสนับสนุนเราอย่างต่อเนื่องเลยค่ะ มีการพัฒนาเครือข่าย เชื่อมโยงเครือข่ายต่างๆ เพื่อเอาสินค้าของเราไปวางตามจุดตามร้านค้าที่ทางหน่วยงานสปก.พาเราไป ตอนนี้เราสามารถมีกำลังการผลิตขึ้นสูง ตอนนี้เราหันมาปลูกถั่วลิสงซึ่งเป็นถั่วหลังนาขึ้นมาแล้วเราสามารถขยายกำลังการผลิตเป็นต่อปีได้สบายเลยค่ะ
น่าสนใจไม่น้อยเลยทีเดียวนะคะ เรื่องราวดีๆแบบนี้นะคะ ติดตามชมได้ในมหาชนช็อตเด็ดนะคะ แต่ว่าคุณผู้ชมค่ะในช่วงหน้าแหมช่วงนี้ก็ไม่อยากให้พลาด เพราะว่าอะไรที่อยู่ในกระแสและอะไรที่น่าสนใจ เราสามารถติดตามกันได้ในช่วงของกระแสอินไซต์แต่ตอนนี้พักสักครู่เดียวค่ะ
เฮ้ย
จะรีบไปไหนอะ
ไปสปก.พี่ ไปเปลี่ยนสปก.4-01 ให้เป็นโฉนดเพื่อการเกษตรนะครับ
โอ้ยไม่ต้องไปถึงสปก.ก็ได้ ยื่นออนไลน์ก็ได้นะ
จริงเหรอพี่ แล้วผมต้องทำไงครับ
ก่อนอื่นเลยเข้าไปที่เว็บไซต์ของสปก.และเลือกเปลี่ยนหนังสืออนุญาตให้เข้าทำประโยชน์ในเขตปฏิรูปที่ดินหรือสปก. 4-01 เป็นโฉนดเพื่อการเกษตร แล้วกรอกข้อมูลเข้าสู่ระบบ แล้วเลือกคำร้องแสดงความประสงค์ขอออกโฉนดเพื่อการเกษตร หลังจากบันทึกคำร้องแล้วก็กดยื่นคำร้องไปเลย ก็จะสามารถเปลี่ยนหนังสืออนุญาตให้เข้าทำประโยชน์ในเขตปฏิรูปที่ดิน หรือสปก. 4-01 เป็นโฉนดเพื่อการเกษตร
สามารถยื่นความประสงค์ขอออกโฉนดเพื่อการเกษตรของสปก.ในพื้นที่จังหวัดใกล้บ้านท่านได้เลยครับ อย่าลืมมายื่นคำขอกันเยอะๆนะครับ
อย่าลืมมายื่นคำขอกันเยอะๆนะครับ
เราดีใจเราภูมิใจที่เราไม่ได้ใช้สารฆ่าแมลงเลยยาฆ่าแมลงการทำคุณภาพผมก็ไปอบรมอยู่เขาบอกว่าต้องเก็บผลที่มันสุกจัดๆเอาให้มันสุกงอมเต็มที่เลย แล้วมันจะได้มีกลิ่น พอมันสุกอะเม็ดในมันกลิ่นจะดีกว่า ก็ทำแบบนี้ก็ภูมิใจแล้ว
จะรีบไปไหนอะ
ไปสปก.พี่ไปเปลี่ยนสปก.4-01 ให้เป็นโฉนดเพื่อการเกษตรนะครับ
โอ้ยไม่ต้องไปถึงสปก.ก็ได้ยื่นออนไลน์ก็ได้นะ
จริงเหรอพี่ แล้วผมต้องทำไงครับ
ก่อนอื่นเลยเข้าไปที่เว็บไซต์ของสปก.แล้วเลือกเปลี่ยนหนังสืออนุญาตให้เข้าทำประโยชน์ในเขตปฏิรูปที่ดินหรือสปก. 4-01 เป็นโฉนดเพื่อการเกษตรแล้วกรอกข้อมูลเข้าสู่ระบบ แล้วเลือกคำร้องแสดงความประสงค์ขอออกโฉนดเพื่อการเกษตรหลังจากบันทึกคำร้องแล้วก็กดยื่นคำร้องไปเลยก็จะสามารถเป็นหนังสืออนุญาตให้เข้าทำประโยชน์ในเขตปฏิรูปที่ดินหรือสปก. 4-01 เป็นโฉนดเพื่อการเกษตร
สามารถยื่นความประสงค์ขอออกโฉนดเพื่อการเกษตรของสปก.ในพื้นที่จังหวัดใกล้บ้านท่านได้เลยครับ อย่าลืมมายื่นคำขอกันเยอะๆนะครับ
อย่าลืมมายื่นคำขอกันเยอะๆนะครับ
ชมรายการปักหมุดจุดเกษตรรับรองได้เลยค่ะคุณผู้ชมว่าไม่ตกกระแสอย่างแน่นอนเพราะว่าอะไรที่เป็นประเด็นอะไรที่อยู่ในกระแสอะไรที่ได้รับความสนใจคุณผู้ชมจะได้ติดตามค่ะวันนี้เช่นเดียวกันนะคะเรื่องราวน่าสนใจที่ไม่อยากให้คุณผู้ชมพลาดเลยพาคุณผู้ชมไปติดตามกันเลยค่ะกระแสอินไซต์ค่ะ กลุ่มเกษตรกรชาวอำเภอบุญทริกจังหวัดอุบลราชธานีปลูกพืชสมุนไพรบนพื้นที่สปก.และรวมกลุ่มกันแปรรูปผลิตภัณฑ์เพื่อสร้างรายได้สร้างอาชีพให้กับชุมชนอีกทั้งยังส่งเสริมอาชีพให้กับผู้บำบัดยาเสพติดมินิธัญรักษ์
เดิมเนี่ยก็เป็นรับราชการทีเนี้ยจุดที่เราสนใจก็คือช่วงที่เขาจะให้บูมกัญชาก็เลยรวมกลุ่มกัน จะสร้างโรงเรือนปลูกกัญชา ทีนี้พอปลูกไปได้สักพักหนึ่งพายุมาโรงเรือนถูกหอบไปทั้งหมดเลย ก็เลยไม่ได้ทำกัญชาต่อก็เลยทำเป็นสมุนไพรทั่วไปก่อน ก็จะมีพวกขมิ้น พวกตะไคร้ข่าที่เป็นสมุนไพรพื้นบ้านที่เราใช้ไปทำเครื่องแกง ไปทำลูกประคบสมุนไพรมะกรูดมะนาว แล้วก็ขมิ้นชัน ทีเนี้ยตรงส่วนหนึ่งที่เราสนใจที่จะทำก็คือไม่ได้ตั้งใจที่จะทำแบบธุรกิจใหญ่โต แต่ทำเพื่อเราอยู่รอดได้ทำเพื่อการอยู่การกินนะคะ แล้วก็แลกเปลี่ยนกันมีเยอะก็ขายเพื่อสร้างรายได้ แล้วก็เอาไปขยายต่อในเรื่องของให้กับชุมชนนะคะ ชุมชนของเราก็จะมีที่ดูอยู่ตอนนี้ก็คือช่วยผู้บำบัดให้มีการฝึกอาชีพ ผู้บำบัดสารเสพติดนะคะ ได้มีอาชีพแล้วก็มีงานทำรายได้ก็จะแบ่งให้เขาไปใช้ด้วยที่ดินที่ได้มานี่จะเป็นส.ป.ก.ของมรดกก็จะแบ่งจัดสรรส่วนก็คือสำหรับแปลงนี้ก็จะมีที่อยู่อาศัยสำหรับค้าขายเล็กๆน้อยๆแล้วก็ปลูกพืชสมุนไพรปลูกพืชไว้สำหรับกินมีบ่อเลี้ยงปลาจุดที่ทำนาด้วยคือจะจัดสรรเป็นสัดส่วนแล้วก็แปลงอีกแปลงหนึ่งก็จะเป็นแปลงปลูกสวนป่าประมาณ10ไร่สวนทุเรียนประมาณ 4-5 ไร่นอกนั้นก็จะเป็นสวนยางสำหรับสมุนไพรก็ปลูกตามร่องยางตามร่องทุเรียนแล้วก็ร่องสวนป่าบ้างค่ะส่วนเราดูแลก็จะเป็นปุ๋ยที่เราหมักเองเป็นปุ๋ยคอกผสมกับแกบดำผสมกับแกบสดแล้วก็ใส่สารเร่งที่เป็นพอดอต่างๆมาหมักเพื่อที่จะใช้สำหรับปลูกทั้งหมดเลยเราจะไม่ใช้เคมีเราจะใช้ปุ๋ยอินทรีย์ทั้งหมด
นอกจากจะทำปุ๋ยอินทรีย์ใช้เองแล้ว ผลิตภัณฑ์ที่ได้จากสวนก็ยังเพียงพอที่จะแจกจ่าย และนำไปขายในตลาดชุมชน สร้างรายได้และส่งเสริมอาชีพให้กับชุมชนอีกด้วย
สมุนไพรนอกจากสวนที่นี่จะมีสวนของสมาชิกเพื่อนๆด้วยเราจะมีตลาดสีเขียวที่อยู่ที่โรงพยาบาลนะคะเป็นจุดจำหน่ายทุกคนที่มีสมุนไพรอยู่ในสวนก็จะมาเอาไปขายส่วนหนึ่งแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็จะเอาไปดัดแปลงเป็นอาหารเพื่อไปจำหน่ายให้กับที่ตลาดเขียวนะคะแล้วก็จะมีตั้งแต่ลูกหม่อนมีพวกพืชผักที่เป็นพืชในหมู่บ้านที่เป็นธรรมชาติเองเช่นข่าต้นผักกูดขิงตะไคร้ก็จะมัดไปขายมีหอมมีกระเทียมที่แต่ละแปลงปลูกของกันเองแล้วก็จะไปขายตรงนั้นรวมกันค่ะผลิตภัณฑ์ที่เราทำเราปลูกเนี่ยค่ะเราสามารถเอาไปต่อยอดได้เป็นอาชีพเช่นเราทำสบู่ส่วนประกอบก็จะมีสารตัว N70 พวกกลีเซอรีนต่างๆแล้วก็กลิ่นที่เราได้เนี่ยก็จะมาจากของขมิ้นที่เราปลูกอะค่ะเอามาสกัดแล้วก็เอามาผสมกันคนให้เข้ากันเสร็จแล้วถ้าเราชอบกลิ่นอื่นอีกต้องการที่เป็นอโรมานะคะก็สามารถเติมกลิ่นเข้าไปได้แล้วก็จะเทให้เป็นแผ่นตามแบบพิมพ์จนกว่ามันจะเซ็ตตัวจะแห้งแล้วสามารถแกะออกมาเป็นก้อนแล้วก็แพ็กเกจแล้วก็ติดใส่ตาของเรา
ขมิ้นสดบ้านเราเนาะ รู้จักเนาะขมิ้นอย่างนี้ขมิ้นชันนะคะ
ที่เรา
พอเขาจะขึ้นปลูก จะปลูกฤดูฝนแต่ว่าพืชผักประเภทหัวนี่จะเก็บฤดูหนาวนะคะช่วงพฤศจิกาธันวาก็คือเป็นพืชที่ลงหัวแก่จัด ซึ่งคุณภาพน้ำมันเขาก็คือสารคูเคอร์มีนนะคะ
ซักแล้ววะ
ซึ่งจะช่วยในเรื่องของถ้าเป็นแคปซูลที่เรากินจะช่วยในเรื่องของพวกที่เป็นเกี่ยวกับโรคกระเพาะอาหารนะคะ
ท้องอืดท้องเฟ้อ
เคลือบกระเพาะท้องอืดท้องเฟ้อแต่ว่าถ้าทำเป็นผลิตภัณฑ์เพื่อความสวยงามก็จะทำในรูปของสบู่สมุนไพรขมิ้นชัน ซึ่งสรรพคุณของขมิ้นชันก็จะช่วยในเรื่องของลดการที่เป็นผดผื่นแพ้คันสมานผิวทำให้ผิวพรรณผ่องใสนะคะ
ทำวันนี้ให้ดีที่สุดเนาะความพยายามอยู่ที่ไหนแล้วก็ความสำเร็จก็อยู่ที่นั่นคือเราพยายามที่ว่าจะทำเล็กๆน้อยๆไม่ต้องทำโหมไม่ไปมากแล้ววันหนึ่งเราก็จะประสบผลสำเร็จเอง
เวลาว่างจากงานสู่อาชีพเสริมสร้างรายได้ และยังเป็นแหล่งส่งเสริมอาชีพให้กับชุมชน บนพื้นที่ที่ได้รับการจัดสรรที่ดินจากสปก.นับว่าเป็นการใช้ประโยชน์จากที่ดินและเวลาได้อย่างคุ้มค่า ถ้าคุณผู้ชมเป็นคนหนึ่งนะคะที่รักการทำเกษตร อยากทำเกษตรเป็นอาชีพและแน่นอนนะคะ สนใจทุกเรื่องราวนะคะ เราสามารถติดตามกันได้เลยค่ะ ในปักหมุดจุดเกษตรนะคะ พบกันทุกวันอังคารเวลาดีๆ 15:20 น.โดยประมาณทางอมรินทร์ 34 HD ค่ะ วันนี้หมดเวลาแล้วนะคะ ปุ๊กพร้อมด้วยทีมงานอาทิตย์ครีเอชั่นทุกคนลากันไปก่อน สวัสดีค่ะ